สวัสดีครับพบกันนะครับ กับพระสมเด็จวัดระฆังเหมือนเดิมนะฮะ องค์นี้ผมก็ เอาพระสมเด็จนะฮะผุผุเก่าๆนะฮะ เก่าๆที่ที่แบบว่า ดูด้วยตาแล้วเหมือนจะ ย่อยสลายยุ่ยสลายไปกับ กับมือเลยนะครับนี่คือเก่ามากนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ เข้าข่าย พระนั่งเอี้ยวตัวบิดตัวท่านจะสังเกตไหมครับ ตำราโบราณที่เขาบอกว่า หัวเข่าตรงนี้ยกสูง หัวเข่าตรงนี้จม นะฮะ เห็นไหมเหมือนพระท่านนั่งเบี้ยวนั่งนั่งบิดตัวเอ็นตัวนะครับ หัวจะเหมือนฝั่งนี้จมไปนะครับนี่คือองค์นี้เห็นชัดเจนเลย นะครับ แล้วองค์นี้นะครับไม่ไม่ต้องส่องด้วยตาด้วยกล้อง สิบเอ็ก ก็ได้นะครับส่องด้วยกล้องของเรา กล้องของเราคืออะไรตาเราเนี่ยครับขนาดส่องด้วย ดูด้วยตาเปล่านะดูด้วยตาเปล่านะครับว่า พระท่าน เก่าแห้งขนาดไหนนะครับเก่าแล้วก็แห้งขนาดไหนนะ น่าจะเจอสักทีหนึ่ง นะพระแบบนี้นะครับอันนี้มาให้ชมกัน เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆนะครับ ด้านหลังล่ะด้านหลังเป็นแบบไหนนะครับ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ผุแล้วนะครับ ดูเม็ดมวลสารเม็ดนี้นะครับเป็นก้อนเลยนะครับก้อนเลย นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เก่ามาก ให้ชมกันชัดๆนะฮะ ขอบข้างเป็นแบบไหนนะครับ นี่ขอบข้าง มาดูเนื้อกันนะครับ นี่นะครับคือเนื้อ แห้งมากนะครับแห้งมาก สมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับ เนื้อท่าน ผุแล้วนะครับ ผุแล้ว ให้ดูเนื้อกันนะครับ ด้านข้างเป็นแบบไหนเรามาดูกันนะฮะ ด้านหลังนะครับ ทีนี้ดูมวลสารก้อนนี้เป็นยังไง นี่นะครับ จมเป็นก้อนจมอยู่ไป อยู่ข้างล่างเลยนะครับ มวลสารหิน ขาวๆหินเทาก็พอมีให้เห็นนะครับ แต่องค์นี้จะอยู่ในสภาพผุ นะครับผุ นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับ ร้อยกว่าปีแล้วนะครับร้อยกว่าปีแล้ว มาให้ชมกันนะครับมาให้ชมกัน เก่ามากนะครับ เก่ามาก ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์นะครับใน การมองพระสมเด็จของทุกๆคนนะครับ ว่ามีมุมมองกันยังไงนะครับ เก๊จะแท้ก็อยู่ที่ท่านจะพิจารณ ญาณเอาใช้วิจารณญาณเอานะครับส่วนผมก็มานำเสนอด้านเนื้อหานะครับส่วนเรื่องทฤษฎีก็ ศึกษากันเอาตาม ที่ต่างๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสวัสดีครับ